สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กึ๊ดถึงหาทุกท่านทุกคนครับ นี่เฮามาจอบแหมวันเนาะ
จ้า
ครับ
มื้อนี้หมู่บ้านหมานๆ เนาะ
ครับผม
มื้อนี้มาเมืองใหม่จ้ะ นี่ อุ้ย ดอกน้อย
ครับ ทั้งจีอยู่นะครับเนาะ
ทั้งจีอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาจอบเมืองใหม่ นี่
เดี๋ยวมันออกใหม่ ใบไม้มันหนาครับเนาะ
จ้ะ หมาน หมาน หมานเด้อ นี่ดอกน้อยก็มีอยู่จ้ะเนาะ กำลังสิออก
อ่ะ บานครับ ระวังมดส้ม
มดแดงก็หลาย
มดแดงหลายก็มีหลายอยู่
เอามาเฮ็ดฮังตำเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นไข่ล่ะจ้ะ ดอกน้อยมันเนี่ย ออกเป็นหมู่แต่หม่องซุ่มๆ นี่ดินเปียกๆ บ่ได้แดดเนาะ
เอ้ย ถ้าฝนตกออกมาเนาะ
ถ้าฝนตกมาอีกนี่ออกหลายแท้
ครับ
มีอีกไหม หมดแล้ว
พอที่ดูดีๆ เนาะ
เคลียร์ก่อนจ้ะ ใบไม้มันหนาแฮง
นั่น กำลังขาว
โอ้ย มื้อนี้งาม
ใส่แม่ตักกี่ดอก
ปลาดอกหนึ่ง
โอ้ บานครับเนาะ
ใบไม้หนาแฮงแล้วเนี่ย
สีดอกกำลังงามอยู่ครับเนาะ
โอ้ย ขอลองฝนตกมาในถนนเฮ็ดสิได้ออก จ้ะ งาม
เคลียร์ปะบาน
ต้องเคลียร์เคลียร์มึงเนาะจ้ะ
ครับ
โอ้ย เพิ่นหักออกบ่ทันหลาย ปาด แม่งแม่งแม่ง ไป เห็นบ่เกือบเผา
โอ้ย ไม้มันหนาเกินเนาะ
โอ้ย ได้บ่เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
หอมค่ะ
ดอกครับ
ฝนก็แห้งไปเรื่อย โอ้ย ดอกงามด้วย
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน ครับเลย
งามค่ะจ้ะ ดอก
ครับ
หอม
อ่ะ ผลงานของเราครับ สแนทหอมก็
หอมหอมจ้ะ อู้ย หมู่บ้านตำหอมคักเนาะ
ครับผม
กินใหม่ๆ นี่จ้ะ หัวดูบ่ ทางนี้เขาเอิ้น
หัวปี
หัวปี หัวดูเพิ่นนะ
ครับ เอามา
แซ่บแซ่บ
สำรวจป่าใหม่เนาะ โซนหนึ่งครับ
ไปเก็บหม่องเก็บหมู่บ้านจักหน่อย แล้วก็เลยลวดกลับออกมาเมืองอีกโซนหนึ่งจ้ะโซนนี้บ่ใคร่ออก
ครับ
แห้งเนาะ
แห้งครับ
ด่านบักใหญ่หนึ่งบ่มีพอดอกจ้ะนี่
ครับ
โพนบักใหญ่หนึ่งบ่ออกพอดอก
ครับ รอฝนตกมาแหมนักๆ เนาะ
จ้ะ ครับ นี่ มันออกอยู่โซนบนเนาะ
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวอยู่โซนบนอยู่สี่ดอกบ่เนาะ แล้วก็หม่องเสาเนาะ หม่องหมู่บ้านนี่จ้ะ
ครับ
ก็เลยปีกกลับรถกันมาฮอดฝั่งพี้ โอ้ยฝั่งนี้แห้งเนาะจ้ะ
ครับ เดี๋ยวพออ่อนครับเนาะ ครับผม
เดี๋ยวเฮาค่อยมาจอบอีกเทื่อฝนตกเนาะ
ครับ หลังฝนตกเนาะ ครับ ข่าวว่าฝนจะมาอยู่ครับ
หรือบ่อาจจะไปหาเห็ดเผาะก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อาจจะไปซอเห็ดถอบกัน
ครับ ทาง
ได้ข่าวว่าทางพุ่นก็เห็ดเผาะเริ่มออกแล้ว
ทางใต้ ทางท่าใต้พุ่นเนาะครับเนาะ
จ้ะ ทางบ้านท่าใต้เห็ดก็เริ่มออกแล้วเนาะ
ครับผม
บ่าวไซอาจจะไปเก็บเห็ดเผาะกันดีกว่า
ครับ รอลุ้นรอชมกันไปเรื่อยๆ ครับเนาะเห็ดเผาะ
จ้า
เห็ดดิน เห็ดหยังครับ กำลังจะเริ่มเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แดดก็ฮ้อนขนาดครับ
รอแต่ฝนน่ะเนาะ
ครับ